ชมวิถีชีวิตชาวบ้านอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็น อวนชายฝั่ง สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หาดนายอำเภอนะฮะไชยาจังหวัด สุราษฎร์ธานีครับ เดี๋ยวเรามาดูวิถีชาวบ้านริมทะเลนะครับ ว่าเขาทำอะไรกันครับอ๋อนี่นี่ครับนี่ครับ คุณชาวบ้านครับทำอะไรอยู่ครับ
จับปลาอยู่
อ้าว อ๋อนี่ฮะนี่ฮะโอ้โหขุดหอยเสียบครับทุกคนครับ นี่ครับ ได้มาเป็นตะกร้าอย่างนี้เลยนะครับ หอยเสียบอย่างนี้นะครับ พี่ๆน้องๆครับ สามารถนำไปดองน้ำปลาหรือดองซีอิ๊วทานกับข้าวสวยได้เลยนะฮะ อร่อยมากครับจะบอกนะฮะ ขุดอยู่ริมชายหาดอย่างนี้เลยนะครับ เยอะมากครับที่นี่ครับ เยอะมากครับ และที่ผมไปดูเมื่อกี้นะฮะ ด้านหน้านู้นครับ ตรงนี้เขาจะเป็นการลงอวนนะครับ ลงอวนชายฝั่งนะฮะ อวนก็ยาวมากเลยครับ ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรได้นะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวผมแนบคลิปเข้าไปให้ด้วยนะครับ ระหว่างที่บรรยายนี่ฮะ ก็จะมีปลากระบอกเอยปลาลิ้นหมาเอยปลาชายฝั่งทั่วไปครับ แล้วก็จะมีพวกกุ้งพวกกั้งครับ ทุกคนครับ อำเภอไชยานะฮะหาดในอำเภอครับ สวยงามมากครับ อุดมสมบูรณ์ครับ อุดมสมบูรณ์ พักผ่อนหย่อนใจครับ แล้วฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ นู่นก็จะมีคนมา ตั้งแคมป์ปิกนิกนะฮะ ซูมเข้าไปได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ โอเค ถ้าซูมเข้าไปอย่างเงี้ยชัดปะ โอ้เห็นนะฮะ เห็นนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ บรรยากาศครับทุกคนครับ ชิวๆครับ วันนี้แดดไม่ค่อยร้อน กำลังดีครับ สี่โมงเย็น